นี่ดา คุณมานี่สิ วันๆคุณคิดอะไรอยู่เนี่ย ต่อหน้าเพื่อนผม คุณน่าจะรู้จักไว้หน้าผมบ้าง ไม่ใช่ทำแบบนี้ วันนี้ผมก็แค่เลี้ยงข้าวเพื่อน มันจะเป็นอะไรไป คุณทำแบบนี้ ผมจะเอาหน้าไปไว้ไหน
เอาหน้าไปไว้ไหนงั้นเหรอ คุณออกไปกินข้าวกับเพื่อนพวกนั้น ก็มีแต่คุณนั่นแหละที่เป็นคนจ่ายตังค์ เคยมีเพื่อนคนไหนของคุณบ้างที่มาช่วยคุณจ่าย คุณมันก็สักแต่จะเอาหน้า
นั่นมันเพื่อนผม เพื่อนผมก็เหมือนพี่น้องผม ผมจ่ายให้พวกเขาก็เหมือนจ่ายให้ตัวเอง ผมคิดที่จะเอาหน้าตรงไหนฮะ
คุณมองเขาเป็นพี่น้อง แล้วเขามองคุณเป็นอะไร เครื่องปริ้นเงินหรือธนาคารเคลื่อนที่ล่ะ เงินเดือนแต่ละเดือนของคุณมันเท่าไหร่คุณไม่รู้หรือไง
นี่คุณ คุณอย่ามาหยาบคายกับผมนะ เพื่อนผมจะเอาเงินทองมาเปรียบเทียบได้ไง ฮะ
หยาบคาย พ่อแม่คุณต้องตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะไปซื้อของที่ลดราคาที่ตลาด ของไม่กี่บาทก็ต้องขอต่อราคา คุณเคยรู้บ้างไหม คุณยังจะมาว่าฉันหยาบคายอีก คุณบอกว่าเพื่อนคุณเปรียบเทียบไม่ได้กับเงินทอง แล้วอะไรที่เปรียบเทียบได้บ้าง ค่าบ้าน ค่ารถ หรือค่าแพมเพิร์สลูกล่ะ
โอ๊ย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 
นี่ดา
อย่ามาทำอวดฉลาดเลย ถ้าลูกชายฉันไม่ออกไปเลี้ยงเพื่อนข้างนอก อีกอย่างฉันจะบอกให้นะ ที่ลูกชายฉันเลี้ยงเพื่อนเยอะ ก็เพื่อจะได้มีโอกาสทำงานเยอะในวันข้างหน้าไง หน้าอย่างแกจะมารู้เรื่องอะไร ถ้าลูกชายฉันหาเงินได้น้อยนะ และแกเก่งกว่า หาเงินได้มากกว่า แกก็ออกไปหาเองสิ จะมายืนว่าลูกชายฉันอยู่ทำไม
ใช่
แม่ แม่คิดว่าหงเอาตังไปเลี้ยงเพื่อนแบบนั้น แล้วคนอื่นเขาจะยกย่องสรรเสริญงั้นเหรอ หนูคิดว่าเกิดเป็นลูกผู้ชาย ถ้าอยากจะให้คนอื่นเขายกย่องสรรเสริญ ก็ควรที่จะเลี้ยงดูครอบครัว พ่อแม่ให้ดีที่สุด และแม่ดูลูกชายแม่สิ วันๆทำแต่อะไร ทำงานพร้อมกันมาสามปี เงินเดือนยังอยู่ที่หมื่นกว่า วันๆไม่คิดที่จะทำอะไร เอาแต่กินเหล้าเมากับเพื่อนฝูง และยังจะคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองรวยกว่าคนอื่นงั้นเหรอ ทำงานพร้อมกันตอนนี้เงินเดือนของหนู เยอะกว่าของหงเป็นสามเท่าแล้วแม่ แต่เงินเดือนหนูต้องเอามาใช้จ่ายกับทั้งครอบครัว ไหนจะค่าบ้านค่ารถค่าเทอมลูก แล้วอย่างนี้แม่ยังคิดว่าลูกชายแม่ยังน่ายกย่องสรรเสริญอยู่หรือเปล่า
นี่ดา เธอมาแค่เงินเดือนเยอะกว่าผม จะมาอวดอะไร เมื่อก่อนถ้าไม่ใช่ผมเอาคุณ คุณจะได้ดีแบบนี้เหรอ ตอนนี้ยังจะมาว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้ หน้าไม่อายบ้างเหรอฮะ
คุณเลิกใช้ความคิดสกปรกของคุณยัดเยียดให้คนอื่นได้แล้ว ตอนนั้นที่ฉันทนอยู่กับคุณ ก็เพราะว่าฉันเห็นคุณมีความรับผิดชอบ แต่ตอนเนี้ยคุณเห็นแก่ตัวขนาดเนี้ยก็อยู่คนเดียวไปเถอะ